สวัสดีครับ Trickster Thailand นะครับผมและสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขอตั้งชื่อหัวข้อว่าเป็น KS on Tour แล้วกันนะ เพราะว่าวันนี้ผมมากับ KS นะครับ และสำหรับวิดีโอนี้นะครับผมก็สนับสนุนโดย KS นะครับ KS Sponsor ให้มีวิดีโอตัวนี้ขึ้นมานะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมกันนะว่า ทาง KS เนี่ยเขาจะพาผมไปไหนและเราจะไปทำอะไรกัน คือผมยังไม่รู้เลยเมื่อกี้แอบดูในตารางมานะครับผมว่าไปอะไรยังไงบ้างเขามีตารางมาให้เลยนะรอบนี้มันจะค่อนข้าง fix หน่อย ก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศต่างๆ ในการบินไปประเทศเซินเจิ้นประเทศเซินเจิ้นประเทศจีนนะครับ จังหวัดเซินเจิ้นนะครับผมที่เดิมที่ผมเคยไปนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผมขอไปเช็คอินก่อนนะครับใกล้ตกเครื่องแล้วนะครับหยอกหยอกหยอกถึงก่อนเวลานะฮะแต่ว่าก่อนจะปิดแล้วนะครับเคาน์เตอร์จะปิดแล้วนะครับ เดี๋ยว วันนี้ผมก็น่าจะได้เจอกับ เจอนิกพอดีเลยนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะได้เจอกับไทเวฟครั้งแรกด้วยนะ ก็ ไม่เคยเจอเลยนะครับไว้ยังไงเดี๋ยวผมจะเก็บภาพมาให้ดูแล้วกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้เข้า gate มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราก็อยู่กัน 4 บุคคลนะครับ Cutie Wave Cutie Wave เขาดี CY แล้วก็Nick V Friends
เดี๋ยวขอเปิดกล้องมั้งยังไม่ได้เปิดกล้องเลยตั้งแต่มาเนี่ย
นี่กูอัปเดตว่าเราเข้ามาใน gate แล้วนะ ก็ เมื่อกี้ผมเจอ
สวัสดีครับก็พอดีเพื่อนผมมาซื้อโรเล็กตรงนี้นะฮะก็
ไทเวฟแล้วคุยเถอะ
ครับที่ริว
ผมเจอไทเวฟแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่า ผมยังไม่ได้คุยกับเขานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ต่อคิวกันแล้วห่างกันนะเดี๋ยว ผมจะลองถามเขาก่อนว่าเขาสามารถมาออกในกล้องผมได้เปล่านะครับ ถ้าออกได้แล้วเดี๋ยวผมจะมาชวน ไทเวฟคุยแล้วกันนะ ก็ไม่รู้จะถามเลยเหมือนกันก็เดี๋ยวลองดูนะครับ จำเพดานแบบนี้กันได้ไหม ตอนนี้เรา ถึงแล้วนะครับ สนามบินเซินเจิ้นนะครับ เด็กไหนวะ <laughs> นะครับ ก็ นู่นนะครับ ข้างหน้าพักพวกนะครับ ทีมงานเคสนะครับ แต่ว่า ผมให้เห็นหน้าเห็นตาไม่ได้นะว่ามีใครบ้างนะครับ เอาครับวันนี้เข้าสู่วันที่2นะครับ หลังจากเมื่อคืนวันที่1นะครับ <laughs> นะครับคันไหนพี่ คันนี้เนาะ
โอเคครับ
พี่น็อตนะก็วันนี้เรากำลังไป โรงงานของ KS นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจออะไรบ้างนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูกันแล้วกัน พี่น็อตเอาก่อนไหมพี่ นี่จะเป็นรถที่ทาง แบรนด์ส่งมานะ ยังรู้นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ แฟนผมไม่ได้มาด้วยนะ วันนี้ ปวดหัวเขาพักผ่อนนั้น เย็ดเค Welcome KS Team Thailand Team นะครับผม Cooper เย้โชว์รูม นี่นะครับผมก็จะเป็น Product ของทาง KS หมดเลยนะครับ KS Curve KS Quick เฮ้ย Quick 800 ที่นี่เป็นแบบนี้ เป็นแบบกล่องนะครับ แล้วก็มี KS 5,000 นะครับ สุดยอดมากนะครับ ก็จะเป็น โชว์รูมของเขานะครับสำหรับตรงนี้นะฮะ มีของทุกอย่าง KS นะครับ Very good นะครับ ที่นี่สวยมากนะ เดี๋ยวขอเข้าไปนั่งคุยก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไง เฮ้ย อันนี้ทำอะไรอ่ะ ตรงเนี้ย โอ้ยเย็ดเค เอ้ยเอานี่นี่อ๋ออ๋อนี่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  ลูมิน่าลูมิน่าก็ว่าอยู่ว่าทำไมพี่ให้ถ่ายตรงลิฟต์โอ้โห นี่ ยังไม่ได้ของนะตัวเนี้ยเมื่อไหร่จะได้ก็ไม่รู้ ตอนนี้เรา อยู่ในห้องประชุมเนาะ แล้วก็ นี่ลูมิน่า อยู่ในมือแล้ว แต่ว่าอันนี้เป็น demo หัวหน้ากำลังเจรจาต่อรองให้ผลิตใหม่ขึ้นมาอยู่ ก็เดี๋ยวรอแล้วกันว่าเขาจะผลิตให้เราเลยไหมนะ นี่นะครับผมก็ได้เครื่องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ KS Lumina นะครับ ไม่ได้ได้ที่ไทยนะ แต่ว่ามาได้ที่จีน <laughs> นะครับ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษด้วยนะครับ มีสลักชื่อผมไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน ห้องที่เข้ามาจากข้างหน้าจะเป็น ห้องที่อยู่ในขั้นตอนการผลิต
ฉะนั้นมั่นใจได้ว่าของเคสดูกันปลอดภัย
ใช่เคสปลอดภัย 100%
ตัวนี้เป็นเครื่องอะไรครับคุณริว
เครื่อง จะบอกว่าไงดีวะ
คัดกรองสาร
คัดกรองสารจะดูดผ่านเครื่องตัวนี้ แล้วมันก็จะมากองอยู่ในนี้ แล้วเขาจะเอาตัวเนี้ยไป <laughs> เอาตัวเนี้ย ไปทำการ research อีกทีว่าข้างในมีอะไรหรือเปล่า
หลอดตัว L เลยอ่ะ
ใช่ ตลอดนี่
อย่าจุดนะอย่าจุดนะ
แม่ง ช่องจะเหลืองวะเนี่ย
You should look at this.
มาเครื่องนี้สำคัญมากเขาบอก
这一个是用来测烟油的粘稠度。
ก็สำหรับเครื่องตัวนี้นะครับที่ผมจากที่ฟังเขานะฮะแล้วก็พยายามแปลเต็มที่แล้วนะครับเจ้าตัวนี้คือตัววัดความหนืดของน้ำยานะครับ
你们调出来的烟油有很浓的，有很稀的，你可以理解吗？然后烟油会有一个范围，然后你这个里面能装什么烟油呢？
เพราะว่าในน้ำยาเนี่ยบางทีมันจะมีความหนืดนะครับหรือว่าความเหลวนะไม่เท่ากันนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้
它是有一个范围的，用这个机器测出来。这个机器虽然小，但是很有用。就是你的机器，
ค่าที่มาตรฐานที่สุดนะครับเพื่อให้น้ำยา
你的出来的油有的时候是流不动的，好像蜂蜜一样；
ไม่หนืดไปหรือว่าไม่เหลวจนเกินไปนะครับ
有一些像水一样，很容易流动啊。粘稠度嘛，我们叫。
แรงดันไหมพี่เครื่องนี้
就是
แรงดันอุณหภูมิอ่ะ
很多公司都会做这种高温和低温，很高的温度和很低的温度。但是呢，我们设计的是，除了这个高温和低温之外，要保证里面还有一个模拟的抽吸。就一般的情况下，他们是只是把机器好像这样子，机器放在里面，放在里面，但是它温度降下来之后，你测不到了。我们要在高温的情况下和低温的情况下都能测到它，
อ๋อ อ๋อ
还要测到能抽。通常的人是只测产品不测抽，
就是这什么天气都可以用
要可以抽，
啊，就可以抽抽
因为有的时候你放进去很高温度，
哦
然后你拿其实不可以用了，但是你拿出来，它温度降下来，你又可以抽了，你以为它是好的，
哦哦อืม
所以我们要在里面保证它能抽，在里面还设计了一个。
นี่มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ตัวเครื่องที่อยู่ในห้องเครื่องที่อุณหภูมิขึ้นมาสูงถึงเกือบ 60 องศาเรียกได้ว่า 60 องศาเลยดีกว่านะครับผมเขาก็กำลังทดลองอยู่นะ จะมีทั้งเครื่องแล้วก็หัวนะครับ เป็นการ test นะฮะ
Like
ว่า
inside.
ได้คุณภาพนะสามารถใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าหัวจะอยู่ในที่ร้อนนะครับ หรือตัวเครื่องจะอยู่ในที่ร้อนนะครับ ก็ยังสามารถใช้งานได้ปกติ
Factory will buy this, but I buy.
查电 池吗？
Some of 对，some of supplier
这个 查电池อันนี้เป็นเครื่อง
see this machine and they tell me,
test แบตเตอ รี่
oh, I
นะครับ ก็จะดูค่าแบตเตอรี่ต่างๆ
can't get the oil
อะไรอย่างนี้ นะครับเครื่องนี้เป็นเครื่องที่ทาง
because they are liar.
KS เนี่ยก็คือผลิตขึ้นมาเองนะ ไม่ได้ซื้อขึ้นมานะครับ
So,
ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ มีทุกคือแบตเตอรี่ทุกก้อนนี่คือได้มาตรฐานหมดแน่นอนไม่ต้องห่วง
就是这个电池有多少毫安，
นะครับ
充电有多少寿命，多少次会死掉，
มีหน้าจอมีผลการแสดงให้ดูนะฮะ
就是用这个机器测的。
ไม่有รั่ว
对，要在飞机上面没有空
อ๋อ 要看นี่เป็นเครื่องที่สำคัญอีกเครื่องหนึ่งนะครับสำหรับคนที่เดิ
气的时候还要漏油。
นทางไปต่างประเทศบ่อยนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องแรงดันนะ ก็เหมือนกับว่าถ้าเราใส่เขาก็ต้อง test นะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยเวลาขึ้นเครื่องไปเนี่ยนะครับมันจะรั่วหรือเปล่าเขาจะผลิตออกมาเนี่ยไม่ให้ตัวเครื่องหรือว่าหัวน้ำยาเนี่ยนะครับน้ำยามันรั่วออกมานะครับนั่นก็คือเครื่องตัวนี้นะครับ และที่อยู่ข้างหน้าผมนี้คือ
ใช่ก็คือไทยเวฟนะครับ
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อย่าเผลอหันมานะผมบอกเลย
อย่าเพิ่งหันมานะครับ
หันมาก็คือรู้เลยนะฮะ
อันนี้ เขาอนุญาตให้ถ่ายได้แค่นี้นะ
ใช่ครับ
ก็ดีใจที่ได้เจอนะครับ ขอเสียงหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ใครก็กำลังเก็บ footage นะครับผม
ก็อยู่กับ Trickster Thailand นะครับผม
footage ซ้อน footage อีกแล้วนะครับ นี่นะครับกำลังตั้งใจทำอะไรกันสักอย่าง คือเอาจริงๆนะแต่ละเครื่องเนี่ย ผมว่าลืมแล้วว่ามันทำอะไรได้บ้างนะก็นี่ขนาดเดินวนอีกรอบนึงแต่ผมชอบเครื่องตัวนี้มากเพื่อนๆดูไบ pod นะ แบบว่าเป็น gold bar เรียกว่า gold bar
ใช่โคตรเฟี้ยวอันนี้เฟี้ยว
ที่ไทยนี่ไม่น่ามีหน้านี้นะ
ไม่มี
ไม่เข้าแน่นอน ผมคิดว่าอันนี้น่าจะลงดูไบนะครับ gold bar นะครับ อันนี้ก็ที่ผลิตอีกที่หนึ่งนะครับที่ จะเป็นส่วนผลิตของพวก material ต่างๆนะครับ เอามาประกอบกันมีพวกคอย พวก หัวนะครับต่างๆ อันนี้ หัว KS นะครับ นี่เลยนะครับ หัว KS จริงๆด้วยมีปริมาณนิโคตินบอกแต่ผมไม่กล้าจับอ่ะนี่เลย มากมายหลายหัวนะครับ อยู่ในขั้นตอนดูอ๋อยิงเลเซอร์เพื่อนๆยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์นะครับ นี่ผมให้ดูนี่มาแล้ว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  นี่ เร็วมาก ได้หัว KS โคตรเร็วเลย
ก็คือถ่ายอะไร
อันนี้ถึงขั้นตอนประกอบหัวแล้วนะครับใส่ คอยนะน่าจะเป็นแบบใส่คอยนะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นจำนวนพนักงานที่นั่งทำอยู่นะครับแต่ละที่นะครับแต่ละฝั่งเนี่ยเขาก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันออกไปนะครับรวมตั้งแต่ หัวยันท้ายเลยนะครับ นี่จะเป็นแบบพวกคอยเขานะครับ เป็นฐานมากกว่าเป็นฐานนะครับ ใส่สำลีใส่คอยอะไรพวกนี้นะฮะนี่อัดน้ำยานะครับ อัดน้ำยามาแล้ว ใช่ไหม อ๋อเป็นแบบทาตรงหัวเขาแล้วก็ยัดก้นเข้าไปนะครับ คือน้ำยาอัดมาอยู่แล้วนะ ผมว่านะถ้าอัดน้ำยานี่น่าจะอยู่ข้างหน้าเลยนะ ไปเดินไปดูข้างหน้ากันเนี่ย เวลาอัดมาแล้วเขาจะใส่มาแบบนี้นะ นี่อัดน้ำยา นี่ มันเป็นเครื่องนะครับที่กำหนดมาแล้วเนาะ เป็นเครื่องที่กำหนดมาแล้วว่า ต้องใส่น้ำยาเท่าไหร่ นี่คือ
每一个，
หน้าจอนี้คือเขากำลังทำอยู่จริงๆนะมันคือตัวคอยเป็นคอยนะพี่
你看啊，全部用显微镜在那里看。
คอยครับคอยสรุป
คอยนะเป็นคอยเซรามิกนะครับอันนี้คือตัวเซรามิกเลยดูอันต่ออันเลยนะครับ ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า ต้องให้คุณภาพมันตรงกันที่สุดขนาดเท่ากันนะครับทุกอย่าง จะได้ feel สูบที่เหมือนกันทุกอันทุกหัวนะครับนี่นะครับ
อ๋อเดี๋ยวไอเนี้ย
ขั้นตอนนี้ ใส่จุกที่หัว <laughs> ขั้นตอนสำคัญ <laughs> ขั้นตอนสำคัญสำหรับพวกเราเลย
ใช่ครับ
แล้วเวลาเราถ่ายรีวิวเราก็ต้องดึงจุก
ใช่ส่วนอันเนี้ยคนใส่จุก
<laughs> ใช่
เราเป็นคนดึงจุก
เนี่ย นี่คือหน้าตาคนใส่จุกนะครับ
ใช่ครับผม
ผมไม่เห็นหน้าตาไม่ได้หรอกผมไม่เห็นข้างหูเขาก็พอแล้ว
ใช่
วันๆนี่ใส่เป็นพันๆหัวได้แล้วผมว่านะ
เห็นแล้วมวนท้องเลยครับทำไมครับจุก
ทำวะทำไม <laughs> นะนี่ก็เป็นอีกโรงงานหนึ่งของเคสนะครับเดี๋ยว โรงงานนี้เนี่ยจะเป็นการใช้เครื่องในการผลิตทุกอย่างนะครับแล้วก็จะมีวันรอบให้ด้วย <laughs>
ได้
นี่นะครับ ไม่รู้แม่งอะไรบ้างก็ไม่รู้ <laughs> อัน นี้
And then if you in Thailand, you in Malaysia, you can see
สรุปมา แล้วนะครับมันคือ บอร์ดนะครับ
how many produce
การผลิตนะครับหรือว่า
one day
อ๋อโอเคพี่บอล
with your product.
เป็นบอร์ดอะไรนะพี่
เออดี
เป็นชาร์ตการผลิตใช่ไหม
ใช้การผลิตเราจะรู้ได้เลยว่าตัวอย่างผลิตไปเท่าไหร่เท่าไหร่นะเราเดี๋ยวอัพลงบนคลาวด์เราก็สามารถตรวจสอบได้ตอนนี้ผลิตไปเท่าไหร่ละแต่ real time ได้ภาพมาตรฐานดี
ชาร์ตการผลิตนะครับ ก็จะมี บอก ทุกอย่างเนาะแบบ real time นะแบบ real time นะครับ อันนี้นะครับคือเครื่องเช็คนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยมันชาร์จได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมันจะยกขึ้นไปแล้วก็ไปเสียบตรงนู้นนะเห็นไหม มันเป็นแบบเครื่อง test ว่าชาร์จได้ไหมเดี๋ยวรอดูเขาทำงานนะรอดูรอดู มาแล้ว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  นี่นะครับเอาไปแล้วแล้วก็ไปเสียบชาร์จ นี่ คือมีเสียงติ๊ดอย่างนี้คือผ่านแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดปกติแล้วมันก็จะรอรอบ ไปเรื่อยๆนะครับ อีกหลายหลายหลายเครื่องเลยนะครับผมอันนี้คือเครื่องเขย่าจิต ยอม
นี่ถ่ายได้นี่ถ่ายได้
มันคือเครื่องเขย่าชิปนะครับ
ให้เขาเขย่าให้ดูได้ไหมอ่ะ
กู อยากให้เขย่ามากเลย
PCB board
这个可以开 始อ้าว
two sides, front side or back side, and the CCD camera
เดี๋ยวมันจะเขย่านะแต่ผม ไม่รู้ว่ามันจะเขย่าเมื่อไหร่ถามนิดนึงเขย่าเพื่ออะไรพี่
find out which one.
อ๋ออันนี้เขาอยากให้มันกลับด้านชิปมันมีสองด้าน มันต้องขยายให้เป็นด้านนี้เปิดเห็นป่ะมาดูตรงนี้มันจะเป็นเขียวๆอันนี้คือแบบใช้ได้
Here.
อ๋อ
You see,
มันคือการเขย่า
right side, front side or back side
เพื่อให้เป็น ชิปอยู่ด้านหน้านะครับ
is
ไม่ให้มันกลับหลังแบบ นี้
CCD camera
แล้วตัว เครื่องเขาจะ
and find out which one is right side,
auto detect นะครับแล้วก็จะหยิบ
which one is the front side,
พวกชิปที่ มันหงายหน้าอยู่แล้ว
and cut.
อันนี้คือการเอาสำลีนะครับไปใส่ตัวกระบอกน้ำยา
ตัวสำลีน้ำยา
นี่นะครับเห็นไหม แล้วก็มันจะมีคอยด้วยเนาะ เขาจะใส่เข้าไปแบบนี้เลย
ไอ้ที่จริงๆมันก็คือสำลีป่ะพี่
Okay.
ไป ฟิปไปแล้วเอาไปแล้วเมื่อ กี้ผมถ่ายไม่ทัน
And here cut.
ก็เอาไปแล้ว
ต้องตัดด้วย เดี๋ยวมันก็จะผ่านเครื่องตัดเนี่ยเห็นป่ะตัดปึ๊บ
ผมแม่งตัดนี่หว่า
ได้ตัด
นี่มาเป็นแท่งแล้วก็ตัดแบบนี้นี่เครื่องดูด test นะครับ
ที่เราคุยกันคือเราต้องแยกเป็นอันๆนะไม่ใช่แบบรวมกัน
ก็จะมีเช็คแบบค่าต่างๆของตัวเครื่องนะมันแบบเช็ค airflow เช็คอะไรพวกนี้ด้วยนะตัวเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะหน้าจอเขาจะมีค่าสถานะบอกหมด
อันนี้คือเรียกง่ายๆว่าถ้าเครื่องไหนมีปัญหาก็มาบอกเนี่ยคนเนี้ย
ใช่
คนนี้เลย ต่อเลย
ใช่คนเดียวเลย
คนเดียวเลย
นี่ข้างในเป็นแรงดูดตัวนี้นะเห็นไหม หลอดๆข้างในนี่สีขาวนี่ สำคัญอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับผม packaging นะครับ เขาก็จะแพ็คใส่แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมาออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็จะนำไป ใช้ความร้อนนะในการปิดแพ็คนะครับ ใส่จุกเสร็จอะไรเสร็จเนาะ คุย ส่งของของ KS เป็น robot นะครับส่งพวกวัสดุต่างๆของ ในโรงงานผลิตนี้นะครับไม่ว่าคุณจะใส่อะไรมาก็ตามเขาก็จะ ใส่เครื่องนี้แล้วก็จะไปส่งให้คุณถึงที่นะครับใน ไซต์การผลิตต่างๆนะครับผม อ๋อคือผมยืนขวางเขาอยู่มันไปไม่ได้ ไปแล้วมันไปแล้ว อันนี้คือเขาส่งของเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปไหนไม่รู้ bye bye
ได้ลองได้ลอง
นะครับก
จริงไหมเนี่ยพี่
็ หลังจาก
ไม่เอาอ่ะ
จบไปแล้วนะครับโรงงาน KS คือประมาณนี้เป็นไงกันบ้างเพื่อนๆนะครับก
กินแล้วมันจะตื่น
็ให้ดู กรรมวิธีการผลิตนู่นนี่นั่นนะครับ ทั้งหมดที่ผมไปนี่คือ 2 โรงงานนะครับของ KS นะครับ ก็ตอนนี้ ออกมาจากโรงงานแล้วนะครับ ในโรงงานที่2เนี่ยผมขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็คือว่าเขาจะใช้เครื่องจักรในการทำทุกอย่างผลิตอุปกรณ์ทุกอย่างหมดเลยนะ แต่ว่า ถ่ายมันได้นิดๆหน่อยๆนะครับเขาไม่ให้ถ่ายแบบมุมวายหรือมุมกว้างแบบเก็บได้ทุกอย่างนะเพราะว่า ไอตัวเครื่องอะไรพวกนี้มันเป็นความลับของบริษัทเขานะฮะ ก็ ค่อนข้างเฟี้ยวนะครับขอบอกว่าคุณภาพค่อนข้างแน่นนะครับ แล้วก็ไอ้เครื่องพวกนี้มันมีราคาที่ค่อนข้างแพงอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ออกมาจากโรงงานนะครับ ก็นั่งรถมาตรงนี้ประมาณชั่วโมงกว่ามั่งคิดว่านะครับ แล้วก็รอกินข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้
โอเค สวัสดีครับ ผมจาก Channel Thai Vape ครับ Channel ที่รีวิวทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับช่อง Trickster แล้วก็ Nick VFRIENDS นะครับ วันนี้เป็นไงบ้างครับ สนุกไหมครับ
โอ้โหมึนมากเลยตอนนี้
มึนมากเลยนะครับ
ครับผม
นี่ก็ครับ
เมาครับเมารถ
เมารถนะฮะ
เป็นครั้งแรกในชีวิตครับผม
วันนี้เห็นกินแต่องุ่นทั้งวันเลยนะฮะ
เอาอร่อยมาก
อร่อยมาก
ครับอร่อยมาก
โอเค แล้วนิกวันนี้อะไรอร่อยครับ
วันนี้นี่ครับวันนี้
อี KS ด้วย
tie-in ครับ
มันอยู่ในมือนะครับก็อันนี้ก็จะเป็นไทยนะครับ ผมก็ได้เจอตัวจริงกันแล้ว
ครับ
ก็ ตัวจริงหล่อมากนะ
ตัวจริงหล่อมากหล่อมาก
ไม่ครับ จริง ๆ คนนี้เจ้าของช่องไทยเวฟ
ครึ่งล่างเหมือนกันอยู่นะครึ่งล่างเหมือนกัน
เหมือนเลยอ่ะเนี่ยดูดิ
ไม่
ไม่มีใครรู้
ไม่เหมือน
โอเค
ไม่เหมือนไม่เหมือน
หวังว่าเดี๋ยวอนาคตถ้าเพื่อนๆอยากเห็นพวกเรา collab กันเลยอะไรกันก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วกัน
แต่ต้องเป็นมุมกล้องนี้เท่านั้นนะ
ด้านนี้นะ
แต่ถ้าเป็นมุมนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็โอเคนะผมโอเคนะมุมเนี้ย
อ๋อต้องเว้าหน่อยนะต้องเว้า
ใช่ใช่โอเคเลยอ่ะ
โอเค
ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวไว้มีอะไรมาอัปเดตอีกแล้วกัน
ครับผม
โอเค
ไปแล้วครับ
บ๊ายบาย โอเคครับ ก็เข้าสู่เช้าวันที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้เป็นวันที่ฟรีสำหรับผมแล้วนะครับ ก็ไม่ได้ไปโรงงานไม่ได้ไปเลยแล้ว แต่ว่าเดี๋ยว จะเก็บภาพบรรยากาศที่นี่มาฝากเพิ่มนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าวันนี้จะไป ทำอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะ พาเพื่อนๆไปด้วยแล้วกันนะครับ ว่าถ้าทำอะไรเดี๋ยวจะถ่ายเก็บมาให้นะครับ แล้วก็อาหารเช้านะครับของที่นี่นะฮะ ที่โรงแรมเขานะครับ ของผมมีเส้นแบบเส้นผัดนะครับไส้กรอกไก่อะไรเงี้ยผมชอบกินแบบรวมๆเงี้ยนะ ก็ มาลองดูแล้วกันว่าจะอร่อยหรือเปล่า นะ
ไข่ตีกันเหรอ
ไม่ตีกัน
โอเค
โอเค
ข้าวแล้วนะคะ
หอมได้อยู่
ขายตีกันจ้ะ
เดี๋ยว
เป็นข้าวของฉัน
ผมขอไปกินก่อน ได้อยู่ได้อยู่
ถ่ายกัน
กินข้าวเสร็จผมก็ออกมาเดินเล่นนะครับ ก็ชิวๆนะฮะแถวๆนี้ อยู่ แถวเป่าอันนั่นแหละนะครับ ตอนนี้ผมพักอยู่แถวเป่าอันนะครับ ก็เดินเล่นรอ ทีมงาน KS นะครับ ตื่นแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปต่อ วันนี้ตื่นเช้านะ ครับ มากับแฟนนะฮะ ตึกโลแกนนะครับ โลแกนเซนจูรี่เป็นตึกของวูล์ฟเวอรีน นี่ทุกคนเห็นอะไรไหมนะครับ อันนี้เป็นร้าน Relax นะครับ Relax Super Stella นะครับ ขอเดินเข้าไปดูหน่อยว่าเป็นยังไงนะก็อาจจะแบบนิดนึงนะครับ ลองดูว่าเป็นยังไงหน่อยแล้วกัน เป็นร้านเล็กๆแบบนี้ โอ้ก็จะมีของขายแบบนี้นะครับ ได้ สบาย นี่ก็จะเป็นรุ่นนะครับที่ อ๋อ นี่ไง Infinity 2นะครับ แล้วก็รุ่นธรรมดาเป็น Phantom อันนี้เป็น Phoenix นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ นี่เป็นเครื่องของที่จีนเขานะ นี่ เห็นไหม มีอะไรไม่รู้เขียนเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆอันนี้รุ่นอะไรไม่รู้ นี่ ชิวมิสอะไรก็ไม่รู้อะครับ เท่ดีนะ แล้วจะมีหัวกลิ่น เหมือนแบบให้ลองนะอันนี้นะครับ ก็จะมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด นี่รุ่นอะไรบ้างก็ไม่รู้ Zoyi F1 Pro นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เป็นอารมณ์แบบ feel แบบ shop เล็กๆ shop หนึ่งนะก็จะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะมีแต่แบบพวกแบรนด์ Relax พวกอะไรพวกนี้นะเชียร์เจ๊ เออนะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับร้าน Relax นะครับ ชื่อว่า Relax Super Stella นะครับเออเป็นเหมือนชื่อรุ่นเขาเนาะ Relax Stella เออแต่ก็ไม่เจอตัว Stella เลย <laughs> นะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ หาของหาอะไรดูไปเรื่อยนะครับ เจอรถอะไรไม่รู้ครับ แบบเท่มากนะครับ โคตรเท่เลยนะฮะ รู้สึกว่าเป็นไฟฟ้า ด้วยนะ นี่ ฮิปไฮเหรอชื่อฮิปไฮ เออโห ล้อใหญ่มากแล้วนี่ข้างหลัง ไอ้เชี่ยรถโคตรล้ำ คันนี้เท่จริง นะ ไม่รู้ของอะไรด้วย ผมก็เพิ่งเคยเห็น และนี่เราก็อยู่กันที่ game center นะครับ ในห้างแห่งหนึ่ง ก็เจอกับเกมเมอร์ที่เขา ใส่ ความตั้งใจให้กับการเล่นเต็มที่นะครับ คือ game center ที่นี่สวยมากนะผมเขาบอก เห็นนะ สวยมากๆนะครับ แล้วก็มีของรางวัลอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีให้เกมให้เล่นก็เยอะเหมือนกัน คือแสงไฟอะไรอย่างเงี้ยมัน ตระการตาไปหมดเลยดูสิ สวยจริง นะ ของขวัญก็เนี่ยครับตามที่เห็น มีหมด ทุกอย่าง เฟี้ยวเฟี้ยวแจมแจม เจอร้านอาหารร้านหนึ่งครับ ไม่รู้ว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ ไม่รู้ว่าใช่ภาษาไทยหรือเปล่า อัมบะเท น่าจะอ่านอย่างนี้มา นี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอน เสริมสวย เสริมสวยเท้า
อันนี้เตรียมเต้นบัลเล่ต์แล้ว
อ่าใช่
เตรียมเต้นบัลเล่ต์แล้ว
ไหนนะ อ๋อมัดขาไว้
ใช่เตรียมเต้นบัลเล่ต์แล้ว
แล้วมันก็จะจิกจิก นะครับก็เตรียมไม่รู้ว่าทำอะไรยังไงบ้าง เป็นการเรียกได้ไงว่าเป็นการนวด ของที่นี่แล้วกันนะ
เออ
เดี๋ยวเราก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยว เป็น
ไม่มีการห่ออย่างนี้ด้วยนะ
จบยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบาย feeling ให้ฟังแล้วกันนะ
คุยกับพี่เขาขอบมันจะเจ็บมาก
นี่คือการเข้าไปนะครับ แบบ เขาจะดูดขาไว้อย่างเงี้ย คือทำแม่งทุกอย่างเลยมานี่ผมก็ไม่รู้ทำอะไรบ้างนะก็ตามเขา ทำไมเหมือนเหมาไถ่มันร้อนด้วยวะ โอ้ย สวัสดีครับเข้าสู่วันที่ 4 แล้วนะครับ วันสุดท้ายแล้วนะครับ เมื่อวานนี้หลังจาก แคะหูเสร็จผมก็หายไปเลยใช่ไหมเดี๋ยวมาบรรยาย feeling แล้วกันนะครับ เพราะว่าเมื่อวานนี้แคะหูเสร็จแล้วมันก็ฟินนะ มันเป็นการแคะหูแล้วก็นวดเท้าไปด้วย ซึ่งผมก็ไม่เคยทำมันก็จะมีการครอบไฟนะครับ อย่างที่ footage ที่ผมเก็บไว้เนาะถ่ายเก็บไว้ให้ดูนะครับ ซึ่งสบายมากนะครับ แล้วก็ราคานี่น่าจะเอาเรื่องอยู่นะ นะครับเพราะว่า KS สปอนเซอร์นะผมไม่รู้ว่าพวกรายละเอียดค่าใช้จ่ายเป็นอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็หลังจากที่แคะหูนะครับ แล้วก็นวดเท้าเสร็จนี้ก็เราก็ไปกินข้าวกันต่อนะครับ และหลังจากนั้นก็ เมาแล้วครับ ก็กินเหล้ากันที่โต๊ะอาหารนะครับ แล้วก็หลังจากกินเสร็จแล้วเราก็ไปปาร์ตี้กันนะครับณตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังไป กินข้าวนะครับ ไปเดินห้างนะ แล้วก็อาจจะหาซื้อของฝากอะไรอย่างงี้นะครับ ไปให้เพื่อนแล้วก็ ให้ตัวเอง <laughs> นะครับ ให้ลูกแล้วนะครับ ซื้อของลูกนี่ซื้อให้ลูกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ แล้วเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวผมก็เอามา ลงให้ดูอีกแล้วกันนะครับ แล้วก็ นั่นแหละคงมีเท่านี้แหละนะครับ ไว้เจอกันตอนถึงไทยแล้วกันนะ ถ้าไม่เจออะไรที่มันแบบแปลกประหลาดพิสดารนะ
ดูอะไรดิ หุ่นเป็นลม
ว่าจะไม่เจออะไรแปลกๆกันนะ ผมคิดว่าจะแบบขึ้นเครื่องก่อนแล้ว แต่นี่เขาเป็นลมจริงๆนะนี่ เป็นหุ่นยนต์ก็เหนื่อยเป็นนะครับ มันเหนื่อย ต้องนอนพักผ่อนหน่อยนะครับ <laughs> เจอร้านที่มีไฟฟ้านะครับ ที่ อยู่ในห้างเลย <laughs> นะครับ ก็มีแบบเป็นพวกหัวโกซิสเต็มเหมือนเดิมนะ แต่ผมไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สนามบินเซินเจิ้นแล้วนะฮะ ก็กำลังจะกลับแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ นะฮะ ก็เดี๋ยว คงคิดว่าจบแค่นี้มั้งครับ รายการ นะฮะ ในการมาเซินเจิ้นในรอบนี้นะครับ กับทริป KS on Tour นะครับร่วงจริงๆด้วย KS on Tour นะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับจาก
รอไปดู
KS มากๆนะครับ เผื่อใครอยากดู vlog เพิ่มเนาะนะครับของ Cloudy CY นะของแฟนผมกับของนิกนะ ก็ไปดูช่องของนิกก็ได้กับแฟนผมก็ได้นะครับ เพราะเราก็ทำกัน
แล้วก็รอไปดูพี่นิวแข่ง
3คนมีไทยเวฟด้วยนะ
รอไปดูพี่นิวแข่ง
เดี๋ยวจบที่นี้ผมไปอินโดต่อนะครับ ก็ฝากช่องไทยเวฟไปด้วยแล้วกันนะครับ ยังไงก็ดีใจด้วยที่ได้เจอไทยเวฟนะครับ เราหวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันเร็วๆนี้อีกนะครับ กับไทยเวฟนะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์มากๆนะครับเคสนะครับ ได้ของที่ระลึกมานะครับ ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เป็นลูมิน่าที่มีชื่อผมนะ อยู่ในเครื่องของเขานะครับ เดี๋ยวเจอกันนะ เร็วๆนี้รีวิวนะ ไปแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆนะครับผม สวัสดีครับ